ต้องเกี่ยวซีซั่นด้วยนะคะพบกับ HopGamer นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน เซิร์ฟ
MC My God อะไรไม่รู้ครับของเขาครับเนี่ย
เซิร์ฟบัดดี้อะไรนี่แหละ นี่ไง MC My God ฮะ
นี่ครับ
เดี๋ยว IP ก็อยู่ใน description นะฮะ โอเค วันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟกันแบบนี้
มาเล่นกันเยอะๆนะครับ
แต่คือพวกเราจะเป็น staff กันฮะ คุณพิมพ์จุดเลยครับ เห็นไหมพวกเราเป็น staff
staff คุมนะครับ staff ใหญ่ครับ staff ใหญ่ไม่ใช่ staff เล็กนะครับ
และนี่ก็คือแอดมินเซิร์ฟนะ นั่นก็ชื่อบัดดี้ทีนะ
เจ้าของเซิร์ฟครับ นะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจที่ผมเขียนนะ มาไปรีวิวข้างล่างเลย
โอเคตรงนี้ก็จะไปตรงนี้ก็จะไปทางข้างล่าง
เซิร์ฟอาจจะสร้างไม่เสร็จนะครับ
ยังสร้างยังไม่เสร็จฮะ
นี่ก็เป็นทางเดียว
ตรงนี้ก็จะเป็นไว้ที่ warp นะ
รับของฟรีครับตรงนี้ของฟรี
ตรงนี้ก็เป็นที่ขายของ ตรงนี้ที่เป็น EXP ฟรี อันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ โดยการใช้เข็มทิศนะ เราก็ใช้เข็มทิศไปนะ
โอ้ย
ทำยังไงถ้าเราอยากได้ นี่คืออะไร
ไม่รู้ครับ เพื่อนทำผมทำไว้เล่นๆไม่ใช่เพื่อนหรอก มันนึงนะ
จริงๆ พวกเราก็เสกโพได้ใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้ก็นะ พูดไปแล้ว
นะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นพวก owner นะ นี่ก็คือ owner นั่นก็คือคุณบัดดี้ที คุณ แพดีแม็ก เอ้า
แป๊บ ถามเลย
โอเค นี่ก็จะเป็นส่วนของแอดมิน ตรงนี้เป็นส่วนของของฟรีนะคะ
นี่ครับ
นี่ก็เป็นเตียง นี่ก็เป็นดาบ นี่ก็คือถังขยะนะ พวกเราไม่ต้องการพวกนี้นะ เราก็โยนโยนโยน
แทงนะครับ ตรงนี้ถังขยะ TP มาเลย TP มาเลย
เดี๋ยว
ไม่
TP ไปหาปาร์ตี้
ไม่มานี่ดินี่อยู่นี่โอ้
อ้าวเหรอ อย่า แล้วก็ทิ้งดาบนะ เอา เดี๋ยวถ้าเรามีเวลาเดี๋ยวเราก็จะมา cast ไอติมฟอร์เทใช่ไหมครับ
ครับ
เอาคุณไม่มีผมเหรอ เดี๋ยวขอทำอะไรนิดหนึ่ง ถูกด้วย
เชียบ เราใส่ชุดเกาะเมฟอะ ออกไปดิ
แป๊บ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 
ใช้ขวาน
หัวก็
ทำไมเนี่ย
ฮะ
ทำอะไร
ก็จะเสกหัวเรา
เสกไม่ได้ต้องให้แอดมินเสกให้
Give
ไม่ได้ครับเขาบอกแล้ว
เดี๋ยวนะ เรา IP อะไรนะ อ้าว397 give
ไม่ได้ เนี่ย
นี่เราได้
ก็หัวมันต้องเป็นหัวอย่างนี้เลยนี่ เนี่ยหัวแบบเนี้ย
Give ดีโบ84
ต้องให้แอดมินทำให้ก็บอกแล้วไง
39 Data
ไม่ได้แล้ว ถ้าเองได้แล้วก็ทำให้เขาด้วย
3 ทำไม่เป็น
ได้ไหมเห็นไหม
อ่ะเราก็ไม่ต้องเสียเวลานะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ก็ตัดเนาะ ครับเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ตัด ตรงนี้ครับตรงนี้เป็นส่วนของรีวิวของ พวกของฟรีครับคลิกขวาเพื่อดูได้นะครับว่าเอาอะไร
อันนี้พูดแล้วครับพูดแล้วครับ โอเคเราไปดู
ตรงนี้เป็นส่วนของ shop นะครับ
พูดไปแล้วลืมบอกข้างบนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายโพนะ
ที่บอมเซลนะครับ ครับข้างบนก็เป็น พวก
พวกของขาย
นะครับก็วางไปข้างในครับตรงนี้ก็เป็นของขาย คุณอยากปั๊มเงินเอ้ยใครมาทุบป้าย
ฮะ
เองเปล่า
ไม่
สาบานเปล่า
ได้ทุบสาบาน
เดี๋ยวเขาจะให้คุณท็อปปั๊มเงินนะครับ
อย่างแรกที่คุณต้องมีนะ คือการเขียนป้าย
เดี๋ยว ไม่ใช่ครับไม่ใช่อย่าเพิ่งเขียน อย่าครับอย่า
เราจะดูครับว่าเราจะเสก น้ำเราจะมาดูกันนะว่ามันจะใช้ได้หรือไม่
อ่ะหยิบไดมอนด์ขึ้นมาแล้วกดตรงนี้
อู้
กดไปหลายๆครั้งเลยก็ได้จะได้เงินเยอะๆครับมันนี่
ตึ๊บ
ทำมันนี่
โอ้โห MONEY โอ้โหเฮ้ยปั๊มเงินได้จริงๆ
ปวดปะล่ะ
เฮ้ยปั๊มเงินได้จริงๆอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
เราก็สามารถคลิกขวาที่โพ
แต่ว่าทุกคนถ้ารู้ทุกคนอย่าไปทำนะครับเดี๋ยวโซนนี้ไปออกนะครับใครเช็คเงินได้นะครับโซนนี้
เพราะคุณต้องมีของเหมือนพวกเราอะ โอ้โหตอนนี้เรารวยนะ
โอ้29.9999 เงินเองเหรอเนี่ย
เงินเยอะ
9.99999999949 คนเยอะเลยเองอะ แต่เขาเยอะกว่าเว้ย
เท่ากัน
เขาเยอะกว่า
เมื่อกี้ไปซื้อโพ
อ๋อ
แล้วทางขึ้นไปทางไหนเรายังรีวิวไม่จบเราแค่รีวิวข้างล่าง เราทำ spawn เลย
ตอนนี้ก็ warp
spawn
เมื่อมา warp ก่อนดิมา warp
เออใช่ลืม warp เลย เดี๋ยวTP ไปหาเลย เราจะมาลองดูมาเล่น มินิเกมกันนะ teleport ไป นี่ก็จะเป็น arena หนึ่งก็กดจอยไป
จอยไม่ได้ครับ
อ้าวรู้ละ ขอไปข้างนอกได้ไหมทุบกระจกอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ทุบหน่อยนะ
ใช้นี่ใช้เข็มทิศ
อ้าวโอเค
มีอะไรกล่อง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  กล่องไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
นะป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 ะ
สำหรับคนที่เป็นแอดมินนะ นี่บินบินบิน เราจะทำการบินอย่างเดียว
กับสปาว
ต่อไปก็ที่
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยว part หน้าเราจะมาเล่น map กระโดดนะครับ
map กระโดดเลย
กระโดดเนี่ยมันจะมี F M Y Z ใช่ไหมนั่นก็คือ map กระโดด
ขอลองดู เราจะมาดูตัวอย่างกันนะ
ตัวอย่างโคตรใหญ่พูดคำเดียวโคตรใหญ่
นี่ก็คือตัวอย่างเรามาดูแบบเทปๆหน่อย ก็คือแบบนี้นะ กด F1 ดึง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  ดึงโอ๊ะน้ำ ดึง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 
ยากเห็นแล้ว
ยาก อันนี้พูดจริงยาก ยากกว่าด่านอะไรนะ NPW
พี่เรามีบาเลตไม่ใช่เหรอไม่ข่าว นี่มีทางไปต่อแล้ว
เอา
ทางนี้ นี่ครับนี่ครับตรงนี้ครับ ดักควายโคตร อ๋อ ตรงนี้ครับ
ใช้เข็มทิศเลยได้ไหม
นี่ครับแล้วก็จะมีแจกนะครับไม่ต้องใช้หรอกนี่ครับก็จะมีที่หนึ่งครับที่หนึ่งได้ บวกพันนะครับดาบบวกพันอะไรพวกนี้นะครับ
ได้ดาบหมามอง
อันนี้คือที่สอง
ดาบหมามองก็คือดาบที่ดีที่สุดนะ
เอาอยู่ไหนอะ
ยังอยู่ที่พญาแมงมุมอยู่เลย
ก็บินมาดิเดี๋ยวทีพีมาก็ได้
ดึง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 
เนี่ย
ดึงดึง
ที่สองได้ฟลายที่สามได้เงิน50,000ที่สี่ได้พริก ได้หมู
ได้ฟ้าได้1,000
แล้วสุดท้ายเดี๋ยวเขาเปลี่ยนกัน
เราได้พริก
เอาอันสุดท้ายเป็นอะไรดี
อันสุดท้ายได้ โพไหม
ได้โค โอ เค
โคเฮ้ยพิซซ่านะ
วางด้วย
เฮ้ย ทิ้งทูฟาสทัส
วางด้วย วางด้วย
หาก่อน
ตั้ง
อ๋อนี่ไง อันนี้ก็คืออะไร off แต่เราไม่ off ครับเราจะไปต่อ เฮ้ยดูดิ jungle แบบใหม่ล่าสุด
เห็นเล่า เห็นเล่า
เดี๋ยวถ้าโอ้โหแต่ยากจริงนะ นี่เราขอลองดูมาเล่นแบบ game mode สิ เราจะลองดูมาเล่นแบบ game mode นะ ดึงดึง สงสารคนที่เป็น member ว่ะ
เดี๋ยวเพิ่งดิเดี๋ยวขอโซปิด คือเขาออฟไลน์ไปแล้ว
สำหรับ คลิปนี้นะ
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ